วันนี้เราจะมาดู หรือมารีวิว ดู ว่า รถยนต์ของเรานั้นมีส่วนไหน ที่เราจำเป็นต้องดูแล หรือทำความรู้จักกับมันเป็นการพิเศษ ครับเรามาดูกันครับ น้ำยา ระบายความร้อนหม้อน้ำ ในน้ำยาทำไมต้องมีสี วัตถุประสงค์ก็เพื่อเวลามีการรั่วของน้ำระบายความร้อน สีจะเป็นตัวบอก ในขณะเดียวกันในในน้ำยานี้จะมี สาร เขาเรียกว่า coolant fluid ผสมอยู่ด้วย เพื่อเป็นการช่วยในการ รักษาชิ้นส่วนภายในเครื่องยนต์ ให้เป็นสนิมน้อยลงนะครับ น้ำยาหม้อน้ำต้องเติมที่กระปุกพักน้ำที่นี่นะครับที่เปิดเมื่อตะกี้นี้นะครับกระปุกพักน้ำ ขัด ผมเพิ่มเติมอีกนิดนึง อันนี้เป็นน้ำมันเกียร์ เห็นไหม เอ เอฟ ที หมายถึงเกียร์ออโต้รถคันนี้เป็นเกียร์ automatic น้ำมัน power ตัวนี้ จะเป็นน้ำมันที่ใช้ร่วมกันกับน้ำมันเกียร์ น้ำมันเกียร์ออโต้ตัวนี้เป็นเกรดเดียวกันนะฮะเกรดเดียวกันรถส่วนใหญ่ก็จะเป็นเหมือนกันหมด ใช้น้ำมัน power เป็นชนิดเดียวกันกับน้ำมันเกียร์ น้ำมันเกียร์ หนึ่งลิตรควรมีติดรถไว้ตลอดเวลานะครับ หลักการ ที่คนรักรถควรจะทำนะครับน้ำมันเครื่อง นะครับนี่เป็นช่องเติมน้ำมันเครื่อง น้ำมันเครื่องก็เช่นเดียวกัน เราควรจะมีติดรถไว้หนึ่งลิตร เสมอเสมอ อันนี้เป็นสายวัดน้ำมันเครื่อง นะฮะ สายวัดน้ำมันเครื่องเราจะดึงดูว่าน้ำมันเครื่องอยู่ในระดับที่ ขีดที่ ปกติ นะฮะขีดบนขีดล่างปกติ อันนี้เราตรวจ ทุกสิบห้าวันและหนึ่งเดือนก็ได้ ถ้าสังเกตว่า ใต้ท้องรถเราไม่มีน้ำมันรั่วซึมลงไป ก็ไม่ต้องตรวจบ่อยนะครับ เช่นเดียวกันน้ำมันเกียร์ แต่น้ำมันเกียร์มีข้อพิเศษคือจะต้อง ตรวจตอนที่ติดเครื่องอยู่เท่านั้นนะครับ หลักการทั่วๆไปก็มีหลักๆมีแค่นี้ ส่วนอันนี้เป็นกระปุก เติมน้ำมัน power น้ำมัน power ใช้ที่ไหน น้ำมัน power ก็คือใช้กับพวงมาลัย power นั่นเอง วิธีตรวจดูเราเปิดดูว่า น้ำมัน power พร่องไหมนะครับอันนี้อยู่ปกติ ถ้าน้ำมัน power แห้งไปจากนี้จะทำให้พวงมาลัยเราหนัก หมายความว่าเราต้องตรวจเติม นะครับ อันนี้ เป็น กระปุกน้ำมันเบรกนะฮะอันนี้ก็สำคัญมาก ถ้าน้ำมันเบรกเราตรวจดูปกติก็เปิดฝาดูน้ำมันเบรกมีอยู่ อันนี้เป็นหม้อลมเบรกแม่ปั๊ม ส่วนนี้เป็นน้ำมันไอ้น้ำยาน้ำไม่ใช่น้ำยา น้ำล้างกระจก น้ำล้างกระจกนี่หลายคนก็คงจะรู้จักแล้ว อันนี้มีความสำคัญน้อยลงไป นะครับ